Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วในช่วงเวลาอ่าบ่ายๆเย็นๆนี้นะผมนั่นก็เย็นนี้แล้วนะครับเหลืออีกเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นที่ศึกลีกหรือทัวร์นาเมนต์ประจำสัปดาห์ของเรานั้นจะได้ระเบิดขึ้นนะผมนะ <laughs> ก็ต้องพูดบอกไว้ก่อนเผื่อทุกคนจะลืมนะผมก็ Indominus Rex นะผมนี่สุดยอดการไฮบริดสุดแข็งแกร่ง signature ของเกมนี้เลยนะผมก็เป็น gen แรกนะผมสามารถเอาไปทำ Indoraptor ได้นะศึกนี้ผมว่าจะต้องเดือดอย่างแน่นอนนะผมเพราะว่าผู้เล่นใหม่หลายๆคนใครๆก็คงอยากจะได้นะผมสำหรับตัวนี้นะตัวผมเองก็ยังไม่มีนะผมเพราะว่ายังไม่ได้สร้างขึ้นมานะ <laughs> แต่ว่าเราก็จะได้อย่างปลดล็อกแล้วนะยังไงก็ต้องสู้เดือดกันสักนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าการที่จะได้ครอบครองนี่มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ <laughs> อ่ะก็ผมจะเว้นอ่าการตีไดโนเสาร์ทั้งหมดไว้เลยนะผมสำหรับอ่าช่วงเวลานี้นะแล้วก็ช่วงเวลาต่อๆไปนะผม <laughs> เพราะว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนผมนะว่าจะต้องเอาไดโนเสาร์ไว้ตีลีกนะผมดังนั้นเราจะเล่นแพ็คที่อ่าอ่าแพ็คนี้ก็ต้องเอาไว้ก่อนนะผมก็ไฮบริดนะครับผม collector นะผมก็ต้องเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน <laughs> เหลือเวลาอีกหนึ่งวันกับห้านาทีนะอ่าห้าชั่วโมงไม่ใช่ห้านาทีนะผมส่วนอ่าบอสผมตีไปแล้วนะผมเมื่อเช้านี้นะก็ไฟแบบจัดๆเลยเราจะเลือกอะไรก่อนดีเหลือสองแพ็คนะผมเดี๋ยวแพ็คนี้เดี๋ยวไปแอบตีเอาอ่าแต้ม Cat of Titan กันแล้วกันนะผมแต้มอ่าแพ็คตัวเหมือนนะผมเราจะเลือกอ่าพี่ฟางด้วงคาบูโตะหรือเราจะเลือกสัตว์น้ำดีผมเอาสัตว์น้ำดีฝ่าสามยกเองอ่าสำหรับ XIPHACTINUS นะผมซึ่งมากับอัตรา drop แบงค์หนึ่งร้อยนะผมนะ <laughs> ลุยกันดีฝ่ามาลุยกัน แข่งชิบหายเลยทีเดียว <laughs> อะไรมึงจะแข็งขนาดนี้แต่ผมไม่กลัวนะผมผมจะใส่ให้สุดมีเท่าไหร่ก็จะหยุดผมไม่ได้นะผมนะ เรื่องความแข็งแกร่งเราต้องมีว่ะอ่าผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็น่าจะไหวแล้วนะเพราะว่าเอ้ยเลเวลมัน มันแค่เลเวลเยอะเท่านั้นเองไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เอาดีฝ่าเดี๋ยวมันจะเหมือนรังแกกันเกินไปอ่ะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเลือดเยอะดีนะผมแล้วก็อ่าเราต้องมีธาตุเอ้ยสองพันหนึ่งเองเอาตัวนี้ไปก็ได้นะผมเต่านะผมแล้วก็อ่าผมเปิดได้เมื่อวานนี้ไงฮีโนดัสนะผมออกมาแล้ว <laughs> อ่ะแล้วตัวนี้อีกตัวนึงผมน่าจะล้มได้หมดแล้วแหละโอเคก็สวยโลนอยู่เหมือนกันไปลุยกันดีฝ่านะผม เรียกว่าแค่เลือดเยอะเฉยๆกับ damage เยอะเฉยๆมันก็เยอะทุกอย่างเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> แต่เราก็พอจะเคี้ยวมันได้ไม่ยากเท่าไหร่นะผมถ้าเรามีเลือดพันเก้าแบบนี้ <laughs> อย่างไรแกก็สู้ฉันไม่ได้หรอกฉันเอาการพิมพ์วับมาหมดเลยเปลี่ยนตัวนะผมเปลี่ยนตัวเหมือนเปลี่ยนใจอ่ะจ้าจอมเตนังไม่สะเทือนเลือนลัดใดๆทั้งนั้นเรียกว่าตัวหนาด้วยใช้ไขมันแบบ ยังไงอ่ะ <laughs> เป็นเกราะแบบว่าคุ้มครองจิตใจนะผมไม่ทำอะไรทั้งนั้นเก็บ stack อย่างเดียว <laughs> แต่แกเผลอแล้วก็จะจะสวนแกเจ้างูเขียวไม่โจมตีโอเค ก็ได้นะไม่โจมตีก็ได้เอาแต่ <laughs> ฉันโดนเท่าไหร่ก็ไม่ตายหรอกต่อให้แกเก็บ stack ได้หกก็ตามโดนสี่ไปนะถ้าโดนสี่ <laughs> แต่นี่ไม่กลัวอยู่แล้วโอเค แล้วก็จะเรียก stack มันด้วยนะผม มีแค่นั้นเองทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ อันแน่ป้องกันสามเลยนะผม <laughs> มีแค่ห้าเท่านั้น เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยถ้าแกโจมตีฉันเมื่อไหร่แล้วก็อุ้ยมันยังเหลือต้องสามแน่ ทำได้แค่นี้เองเหรอนี่ตั้งใจสุดแล้วใช่ไหมเออเก็บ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 โอเค นั่น <laughs> เหลือห้าเหมือนเดิมบ้าที่สุด <laughs> นี่มึงไม่คิดจะทำอะไรกูเลยใช่ไหมมา เดี๋ยวจะตบมันแล้ว โจมตีสามเหลือสองโอ้โหขยับไปทีละหน่อย <laughs> จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยโอเคโอเคโอเคทีเนี้ยมันไม่เหลือ stack แล้วนั่นไงไม่เหลือแล้วจริงด้วย <laughs> เรียกว่าหมด stack แล้วมา ทีนี้แหละแกจะต้องตกอยู่ในความน่าหวาดกลัวของฉัน อะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> เอ้ยอย่างนี้สามวันก็ไม่จบนะผมโอเคอ่าขออีกทีขออีกทีแล้วกันป้องกันสาม มึงจะตึงไปถึงไหนเนี่ย <laughs> ให้มันได้อย่างงี้เด้มา โจมตีสามทีนี้แหละมึงตาย <laughs> เอ้ยเหลือหนึ่งแล้วนะผมนั่นให้มันได้อย่างงี้โถ่เอ้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเปลี่ยนตัว ก็ผมมี damage แค่หกร้อยไงมันจะใช้ stack เยอะนะผมเพราะว่า สองพันหนึ่ง เนี่ยแล้วแถมแต้มอีกเลยต้องโจมตีสี่เลยเห็นไหมนี่ขนาดมันมีแต้มหนึ่งนะตายจัดการมันนี่นะ ให้มันรู้จักฮีโร่ดัตกับฉันซะมั่งมาแล้วไอตัวอันตราย ใส่นิวเคลียร์ <laughs> ตัวอันตรายใส่นิวเคลียร์ โอ้ยไม่กล้ากัดเราอ่ะโถ่เอ้ยจิตใจไม่แน่วแน่พอนี่ขนาดเราแพ้ธาตุนะเนี่ยแล้วฟันมึงคมขนาดนั้นกระดองอะไรก็เอาไม่อยู่นะผมมาชิบหายแล้วมีหกมันโจมตีแน่ๆทีนี้ <laughs> แต่มันก็ต้องแลกด้วย stack ที่มีอยู่เอ้ยกัดก็ให้ กระชากไปแล้วนะผมยีโนดัสฉัน มา ต้องเจอหมีอ้วน <laughs> อย่าอยู่เลยจัดการไปเลยแคมปัส damage น้อยจะจัดไอ้แคมปัสเนี่ยแต่ว่าเลือดเยอะมากเลยนะผมอ่ะป้องกันหนึ่งเผื่อจะอยู่นะผมโอเคตายซะ นี่นะกัดก็ให้เรียบร้อยลงไปนอนกอง <laughs> ตะกี้เพื่อนแกยังไปแล้วเหลือแกตัวสุดท้ายแล้วนะฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันไม่โจมตีนะผมจะโจมตีไม่โจมตีผมก็ไม่สนแล้วทั้งนั้นตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมัน แคมปัสเออ ตะโกนมาอย่างไวมาอย่างไกลเลยทีเดียวอุ้ยห่างฟาด เออเอ้ยฝ่าจะฟาดได้ <laughs> เรียกว่าสไลด์อยู่นั่นน่ะโอเคชนะแล้วนะครับผมไม่ยากเท่าไหร่ แชนผ่านไปด้วยดีนะผมโอ้โหสามยกแต่ก็กินเวลาเหมือนกันเนี่ยเฮ้ย <laughs> อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอมีแต่เขียวๆทั้งนั้นเลยอะฝั่งโน้นเอ่อไม่ยากไม่ยากไม่ยากเราก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ อืมเดี๋ยวต้องเอาอะไรไปทะลวงดี ตัวนี้ไปทะลวงโอเคสี่ร้อยก็น่าจะไหวแล้วแหละมันมีเลือดแค่พันหกเองแล้วก็เราต้องมีอีกสักตัวหนึ่งเอาเป็นอ่า Predator X ก็แล้วกันก็น่าจะไหวแล้วแหละปะลุยกันดีฝ่านะผม อืมไม่เอาดีกว่าเห็นมันใช้ฮาร์ฟี่ใช้ฮาร์ฟี่มั่งดีกว่า <laughs> เออใช้ฮาร์ฟี่มั่งดีกว่าปะลุยกันดีกว่านะผม ก็ฮาร์ฟี่ก็ยังพอมี damage หน่อยไง เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> ไม่ใช่ว่าเยอะนะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะผมโอเคเราก็ รับก็ได้โหรับได้หมดแหละไอ้งูเขียวเนี่ยไม่กลัวทั้งนั้นน่ะเลือดเยอะจัดๆเลยเดียวสองพันสองเลยทีเดียวโจมตีสองโอ้โหเปิดฉากก่อนได้เปรียบ <laughs> มันเห็น damage เรากับ damage มันนี่พอกันเลยทีเดียวอ่าถ้าเปลี่ยนตัวมาเราก็ไม่ตายนะผมโอเค <laughs> เปลี่ยนตัวชัวร์อยู่แล้ว นั่นไงเห็นไหมทำอะไรไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวนะผมเพราะว่าฟาดไปทีนึงแล้วผมไม่เจ็บเท่าไหร่เออ โอ้โหโจมตีจะจัด <laughs> เรียกว่าโจมตีจะจัดเลยมีหกเราจัดการไปเลยดีกว่าไหมมันไส้จะจัดเลยทีเดียวเออ เปลี่ยนตัวไหม ถ้าเราเปลี่ยนตัวเราก็โจมตีมันเยอะเหมือนกันนะไม่เอาดีกว่านะยังไงก็มาเป็นเหยื่อล่ออยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็มาเป็นเหยื่อล่ออยู่แล้วดูสิมันจะโจมตีเท่าไหร่โจมตีสามโอเค stack ไม่เก็บเลยฮัฟฟี่เอ้ยไปแล้วนะผมเต่าใบไม้นะ พี เอส โพนามานะผม นอนตายไงท้องเลยทีเดียว <laughs> อ่าให้ไม่ได้อย่างงี้เลยเมื่อวานนี้ผมเปิดได้ปลาหมึกตัวนี้เยอะมากเลยนะผมดังนั้นเลยต้องเอามาใช้ซะหน่อยนะผมป้องกันหนึ่งเผื่ออยู่นะผมโอเคแต่ผมว่าอยู่อยู่แล้วล่ะมันร้อยหน่อยๆเองนี่นะเจอท่าชุบบล็อกเข้าไปคงไม่ต้องถึงมือฮาฟฟี่แล้วมั้ง <laughs> ถึงเด้ต้องถึงอยู่แล้วเพราะว่าเราแพ้นะผมแพ้ธาตุโดนจะจัด โจมตีสี่ไปเลย <laughs> ไปอย่างไวเอื้อเรียบร้อยผมลืมไปไงตอนแรกอ่านึกว่าชนะทางนะผมถ้าชนะทางนี้ก็จะมีอ่าฝั่งนู้นเหลือ damage ร้อยหน่อยๆนะผม <laughs> แกนี่ บังอาจนัก ทำให้ฉันจะต้องใช้ฮาฟฟี่ที่แข็งแกร่งที่สุดมันน่าไหมอาการนี้ตายซะจัดการมันฮาฟฟี่นี่นะ เอื้อลงไปนอนกองเรียกว่ามีกี่ตัวก็ซ้ำหมดนะ <laughs> เรียกว่าเข้าซองหมดอะไม่เหลืออย่างเงี้ย เอาโจมตีสี่โอ้โหกั้นใจโจมตีสุดๆอะมันเหมือนงูเขียวจริงๆนะหัวมันยาวมากคอมันยาวมากตายซะจัดการมันฮาฟฟี่ โชว์วิถีจ่าฝูงให้มันดูหน่อยคำรามแล้วนะผมว่ายขึ้นไปเสร็จโกแล้วงานนี้ <laughs> งับ เรียบร้อยลงไปนอนกองเลยนะผม ชนะไปแล้วด้วยฮาฟฟี่นะผมโอเค แทรนได้สี่สิบนะผมอุ้ยไม่ยากเท่าไหร่เสร็จชั้นเจ้าปลากระโห <laughs> ยังไงก็ต้องเป็นของฉันอยู่แล้วเป็นของใครไปไม่ได้แอลโมไนท์ไปเลยนะผมตัวแรกนะผมแล้วก็อ่าพอมีแอลโมไนท์เสร็จแล้วก็ต้องมีธาตุน้ำด้วยวะ ธาตุน้ำนี่เอาหัวไฟลุกไปก็น่าจะพอแล้วแหละเอ้ยเอาพี่เม็กเนี่ยไม่เอาเอาหัวไฟลุกไปดีกว่าแล้วก็ ธาตุกระดองใช่ไหม อืมธาตุกระดองนี่อ่าเราตัวไหนที่มันจะโหดดีเนี่ยธาตุถ้ำตัวไหนที่มันจะโหดนี่ <laughs> ไหนๆก็เอ้ย ตะกี้เราปลดล็อกอะไรอ่ะเราปลดล็อก XIPHACTINUS เราก็ต้องเอา XIPHACTINUS ไปดิครับโอเคไปลุยกันดีกว่านะผมเลย มา <laughs> ดูดิว่า XIPHACTINUS จะสู้ได้ไหมอยากรู้เหมือนกัน <laughs> เออ โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยไม่เป็นไรแต่เราไม่ป้องกันนะผมโอเค <laughs> เฮ้ยสู้ได้สู้ได้เชื่อเด้มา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  ไหนๆเราก็ปลดล็อกมันเนี่ยเอ้ยมาแล้วชิบหายแล้ว <laughs> แต่มันเรียงตัวสวยแล้วนะเรียกว่าเป็นกลุ่มดาวที่สวยงามมากอ่าถ้าเราโดนอีกหนึ่งเราตายไหมไม่ตายนะผมเก็บ stack ได้จัดๆโอเค <laughs> เอาแน่โดนแผนนี้เข้าไปก็จะทำยังไงล่ะ มันออกมาจะจัดเลยนะสำหรับอ่า Dungeon of Tears เนี่ย ยังอยู่ได้วะ <laughs> เรียกว่าไม่ธรรมดาโลนจะจัดอ่านี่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 มันต้องป้องกันมั้งแหละมันไม่ป้องกันเลยอ่ะชิบหายแล้วลุงนี้ป้องกันสามก็ดีนะผมตายไหมเราโจมตีสี่ไปดิครับ <laughs> อาการได้เอือโดนกระแทกไปเอือให้มันได้อย่างนี้ดิแอมโมไนท์ก็ไปแล้วนะผมแล้วงี้กูจะสู้มึงได้ไหมเนี่ย <laughs> เราจะฝากความหวังไว้ที่ XIPHACTINUS ตัวเดียวได้ไหมเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองสบายนะผมป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมอ่าแต่เราแพ้ธาตุอะเด็ โอ้โหมีประเด็นเลยเนี่ยโอเคแพ้ก็ช่างมันไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเราไปเลือกใหม่ก็ได้แต่ผมว่าไม่แพ้ ไม่งั้นมันจะชื่อแพ็ค XIPHACTINUS ได้ไงล่ะ ยังไง XIPHACTINUS ต้องเป็นพระเอกให้ได้มาเลยให้รู้จักกับผงขาวของฉันซะมั่ง โจมตีสามอีกโอ้โหผมรอดนะผม ยังอยู่ได้งั้นมึงตายมึงเหลือหนึ่งใช่ไหม <laughs> ตายซะเถอะเอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม สี่ห้าโอเคแล้วก็เหลือไว้ตัวสุดท้ายใช้ไม้ตายนะผม <laughs> ตายอย่าอยู่เลยนี่นะบังอาจนึกนึกว่าหัวไฟจะไปง่ายๆหรือไงไม่มีทางอ้าวมันก็ต้องเสีย stack กันหน่อยถึงมันจะมีห้าก็ตามนะผมมันต้องโจมตีเราโอ้โหโจมตีเราหนักๆเลยอะถึงจะล้มเราได้นะผมโจมตีสี่ <laughs> เท่านั้นแหละเอื้อ ลงไปนอนกองมาแล้วพระเอกของเราฟันเหยินมาเลยทีเดียวเมืองตายทีนี้ <laughs> อย่าอยู่เลยจัดการมัน XIPHACTINUS คำรามทันใดเสร็จโกแน่วันแน่ <laughs> แพ็กตัวเองก็ต้องใช้ตัวเองนี่แหละนี่นะเรียบร้อย โอ้โหชนะไปแล้วนะผมเดี๋ยวเจ็บสุดๆเรียกว่าปลดล็อกกันง่ายๆด้วยตัวมันเอง <laughs> เออ สายหัวใหญ่นะผม อ่าก็ผ่านไปได้ดีดีนะครับผมสำหรับแพ็ค อาร์ XIPHACTINUS นะผมปัดเฮ้ยห้าร้อยหนึ่งร้อยโอ้โหได้แล้วนะผม XIPHACTINUS ว้าว ว้าว เจ ดับเบิล เดี๋ยวได้ครบเดี๋ยวเปิดอีกเลยแม่มันไส้จัด <laughs> ปลดล็อกกระพงขาวเอสฟอร์ตินัส ตัวขาวช่องเลยทีเดียวเรียกว่าสะท้อนแสงด้วย <laughs> อ่ะได้แล้วนะผมสำหรับ Cast of Titan นะก็อ่าได้อีกหนึ่งแต้มนะผมเป็นหกแต้มผมไม่มีเวลาตีเลยนะดูดีแพ็คยังเหลือมากมายเลยนะแล้วก็จะหมดเวลาไปพร้อมกับตัวผมนะอ่ะยังไงเย็นนี้ก็อย่าลืมนะผมเข้าไปตีลีกเป็นเพื่อนกันนะ <laughs> สำหรับใครที่อ่าอยากได้อินโดมินัสเล็กนะผมเชื่อว่าทุกคนที่อ่าเล่นเล่นกันมาเนี่ยมีเกือบทุกคนแล้วแหละแต่สำหรับผู้เล่นใหม่นี่ก็เป็นอะไรที่น่าจับจองนะเดี๋ยวผมจะไปยืนสู้เคียงข้างกับผู้เล่นใหม่กันแล้วกันเพราะผมก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันเพราะผมยังไม่มีไงอินโดมินัสเล็ก <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะผมถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ